สวัสดีครับ สวัสดี ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็มาพบ power อีกหนึ่งแท่นนะครับ ที่ power ที่โหลดได้ 2 โอห์มนะครับ มาดูนะครับ แท่นนี้ก็จะเป็นของรุ่นของ รุ่นโปรยูโรเทคนะครับ i 1800นะครับ ก็จะเป็นของคลาส TD นะครับ ตอนนี้ผมก็ run เครื่องไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะ เป็น หน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็ อุณหภูมิก็ 38 อันนี้องศานะครับ ไม่ใช่ว่า ข้างนอกนะครับ องศาข้างในเครื่องนะครับที่ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของเปอร์เซ็นต์ที่ว่า volume เราทำงานนะครับ ตัวนี้ผมหมุน volume ที่1นะครับนี่ครับ ผมหมุนขึ้นมันก็จะบอก นะครับเปอร์เซ็นต์ว่าเราหมุนประมาณเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเนี่ยครับทั้ง2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะโหลดได้อยู่ที่ 2 โอห์มนะครับ แจ้งลูกค้านะครับจะเป็นของ Switching นะครับ เป็น Power Switching นะครับของ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คลาส TD นะครับ โหลดได้ 2 โอห์มนะครับ ก็ 1,800 นะครับ 1,800 ที่ 8 โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ1,800 ที่ 8 โอห์มต่อ channel นะครับ 3,200 ที่ 4 โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ4 โอห์มก็คือข้างละ2นะครับ ข้างละ2วัตต์ก็จะออกที่ 3,800 นะครับนี่ครับ 3,800 ข้างละ 3,800 นะครับ ถ้าเป็น 2 โอห์มนะครับ ก็จะอยู่ที่ 4,100 วัตต์นะครับ 4,100 วัตต์ที่ 2 โอห์มต่อข้างนะครับ ถ้าเราใส่ข้างละ4นะครับ วัตต์ก็จะออกอยู่ที่ 4,100 วัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะ ขับเบสได้นะครับ ขับกลางได้นะครับ 18 ข้างละ4นะครับ 15 ข้างละ4นะครับ เช่นกันนะครับ ก็ในโหลดที่ 2 โอห์มนะครับ ขับได้ทุกแนวทางนะครับสำหรับบางท่านที่ต้องการนะครับ ก็ผมก็ในขายในราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ในราคาแท่นละ 16,000 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ ทางร้านก็มีอยู่ที่3แท่นนะครับ3แท่นนะครับ แท่นละ 16,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ สินค้าก็อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับคลอง3คลองหลวงนะครับเนี่ยครับเป็นตัว switching นะครับ ยาวอยู่นะครับ เป็นตัว ยาวนะครับ มาข้างหลัง นะครับ ก็จะมีว่าchannel หนึ่งเราจะทำเป็น low หรือ mid หรือ high นะครับได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะตัดแบบว่าก็จะมี cross ในตัวนะครับ ตัดนะครับ ตัด cross ว่าเราchannel A เราจะทำเบสหรือทำกลางนะครับ channel 2เราคือทำกลางทำเบสได้เช่นกันนะครับรวม2ตัวนะครับ ตัวนี้ ข้างในแน่นๆนะครับ เป็น คลาส TD นะครับของโปรยูโรเทคนะครับน้องใหม่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ สดๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เช็คราคาก็โอ้โหน่าเกือบประมาณแท่นละเกือบประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ ที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับ เขาจอเปิดแทฟังในไร่ในนานะครับแท่นนี้นะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับ ฟังในเองนะครับ ก็มาลองฟังเสียงดูนะครับในราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีรับแลกตีเทิร์นนะครับทั่วไทยนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ0837398945นะครับ0837398945นะครับสินค้าก็อยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับเก่าเก็บหรืออะไรต่างๆนานานะครับอยากแลกตีเทิร์นเป็น power เบาๆก็ทักเข้ามาได้นะครับในราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ สนใจก็แวบเข้ามาได้นะครับผมก็มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับchannel นี้นะครับผมก็จะขับกลาง channel 2นี่ขับกลาง15 นิ้ว 2 ดอกนะครับ channel นี้นะครับขับเบส4ดอกนะครับ channel A นะครับ ขับเบส4ดอกนะครับลองฟังเสียงดูนะครับ มีครับขับเบสนะครับ Channel A นะครับ Channel 2ขับกลางนะครับ แรงนะครับแรงนะครับ ใน2โอห์มได้เลยนะครับ อุณหภูมิก็ยัง37 38เหมือนเดิมนะครับ อุณหภูมิก็ยัง37 38เหมือนเดิมนะครับไม่ขาดนะครับสบายสบายนะครับ นี่ครับ โหลด2โอห์มได้สบายสบายเลยนะครับตอนนี้ผมก็ Channel A ก็จะเป็นขับเบสนะครับ4ดอกนะครับข้างเดียวข้างนี้นะครับ4ดอกนะครับ Channel นี้นะครับขับกลางแหลมนะครับ2ดอก ในแท่นเดียวนะครับจบนะครับ โอ้โหแรงนะครับแรงนะ โอ้โหแรงนะครับฟังเสียงมาฟังเสียงได้นะครับก่อนซื้อนะครับอยู่ใกล้ๆก็มาฟังน้ำเสียงได้นะครับโหลด2โอห์มสบายๆเลยนะครับในราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับ switching นะครับก็ไปรับงานรับอะไรได้สบายนะครับ switching นะครับก็จะหนักนิดนึงนะครับ switching นะครับในราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์ก็ชื่อเฟซก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับว่านรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับทักเข้าไปได้เลยนะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับฝากทุกท่านนะครับสวัสดีครับ